สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALLX Channel นะฮะ สวัสดีในทุกช่องทางนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของโมซาลาห์กันบ้างนะฮะใน The Kop Talk ครับ โมซาลาห์กับเวลาที่เหลืออยู่กับลิเวอร์พูลจะออกมาเป็นอย่างไร เส้นทางไหนอยู่ต่อหรือว่าแยกย้ายนะฮะ กับมหากาพย์เรียกว่าดราม่า การต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์โอ้โห ยืดเยื้อยาวนาน แล้วก็หยุดนิ่งมาพักหนึ่งแล้วครับเขาบอกว่ามีการพัก เบรกไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว คล็อปก็บอกว่าในการแถลงข่าวก็เคยบอกว่าเอ้ยมันยังคงดำเนินต่อไปโดยทีม ตัดสินใจ นะฮะ แล้วเขาก็ไม่รีบร้อนนะครับรอได้นะเอ้ารอก็รอเราก็รอด้วยนะครับรู้แต่ว่ามันยังไม่จบมันยังไม่ ยังไม่จบสิ้นมันยังไม่ ขาดสะบั้นนะฮะอ่ะก็พอลุ้นกันไป นะครับ โมซาลาห์เองก็บอกว่าเขารักสโมสรลิเวอร์พูลเขารักที่นี่ เขาอยากอยู่ที่นี่นะมันไม่ได้อยู่ที่เขา นะฮะแล้วก็เขาก็ไม่ได้ขออะไรที่มันบ้าบอเกินความจริงเลยนะฮะ สิ่งที่โมขอค่าเหนื่อยและสิ่งที่สโมสรให้ได้เนี่ย ตัวเลขมันอยู่ตรงไหนจริงๆกันแน่ นะแล้วมันห่างกันอยู่แค่ไหนถึงมันไม่ลงเอยกันได้สักทีนะครับเราก็ได้แต่คาดเดานะฮะก็มีออกมาจากสื่อนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ เอาละ มันไกลตัวเกินเราไปเราก็จะมาพูดคุยในสิ่งที่เราสามารถพูดคุยกันได้นะฮะ ทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ พักเบรก FIFA Day เนี่ยมันก็จะมีข่าวมาเยอะแยะมากมายนะครับเพราะแน่นอนมันไม่มีข่าวบอลลีกมันมีอะไรให้พูดเขาก็พยายามหยิกโยงรุ่นนู้นแต่ที่แน่นอนคนดังต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการต่อสัญญงสัญญาอย่างคาราคาซังเนี่ยถูกขุดคุยเยอะมาก แล้ววันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ก็มีข่าวออกมา บอกว่าเอ้ยท่าทีของโมซาลาห์เริ่มอ่อนลงนะครับมีท่าทีประนีประนอมมี แววไปในทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้นในการต่อสัญญานะ ผมฟังผมก็ยังเฉยๆนะเพราะว่าข่าววันอาทิตย์ยังเชื่ออะไรมากไม่ได้นะฮะโดยเฉพาะ The Mirror ด้วยนะฮะ ผมรอดูวันจันทร์ก่อนอ่ะ มันจะออกมาจากสื่อที่น่าเชื่อถือได้ขนาดไหนนะครับ แต่จากการแถลงข่าวก่อนเกก่อนเกมนะความพร้อมของลิเวอร์พูลกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเบนฟิก้าคล็อปได้พูดเป็นนัยยะที่สำคัญออกมาบอกว่าเรื่องนี้เขามีความสุข อ้าว <laughs> ต้องขยายต่อ มันต้องตามเรื่องกันนิดหนึ่ง นะฮะ เขาบอกว่าเขามีความสุขนะฮะ กับเรื่องของการเรื่องของการพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาของโมซาลาห์ นะฮะ คำพูดสั้นๆครับของคล็อปนะฮะเรื่องนี้ ขีดเส้นใต้เลยคล็อปบอกว่าผมมีความสุขกับมันเพราะว่ามันไม่มีอะไรใหม่ที่จะพูดนะแต่มันดีมาก ทีมที่ตัดสินใจกำลังพูดคุยกันอยู่และนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการแค่นั้นแหละ นะครับ ไม่ว่าจะต่อสัญญาหรือไม่นะฮะ ตั้งแต่ต้นปีมานี้โมซาลาห์อยู่ในช่วงโมสู้ชีวิตมากอกหักซ้ำสองน้ำตานองหน้า <laughs> สองรายการเมเจอร์หลักนะฮะ อ่ะ รายการ African Cup of Nations แพ้นัดชิงนะครับ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งอกหักตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกที่อดไปกาตาร์เนี่ยนะฮะ โอ้โห ผลงานระดับชาติ ระดับเมเจอร์ ระดับทวีป แล้วก็ระดับโลกเนี่ยนะฮะ มันคนละเรื่องกับผลงานในสโมสรเลย ตอนนี้โมในสโมสรก็เป็น ดาวซัลโวตามมาตรฐานของโมนะฮะ โมมาตรฐานดีทุกปี ผลงานต่อเนื่องเนี่ยดีมาหลายฤดูกาล เรียกว่าเป็นดาวยิงอันดับหนึ่งของทีม เป็นดาวยิงรองเท้าทองคำ เป็นดาวยิง เรียกว่าของ เอ่อรายการต่างๆ นักเตะยอดเยี่ยมในลีก แล้วยังไงอ่ะ คนคงมองว่าใหญ่ครับพรีเมียร์ลีก เป็น King of Premier League King of Egypt นะ แต่เมื่อก้าวเท้าออกไปโลกภายนอกมันคนละเรื่องเลย นะครับ ผมเข้าใจเรื่องความรู้สึกของโมซาลาห์นะ เพราะว่าโมซาลาห์เพิ่งเจอมาหมาดๆ มันทัชเนี่ยต้องเรียกภาษาวัยรุ่นกัน มันทัชใจเขานะครับ โมยังคงเป็นราชาที่ไร้บัลลังก์ในระดับทีมชาติเนี่ยนะฮะ มันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะ นึกถึง African Cup of Nations นี่ ถ้าอียิปต์ได้แชมป์เนี่ย โมมีแชมป์ติดมือเนี่ย โอ้โห นี่เลย การันตี บัลลงดอร์ได้เลย นะฮะ เรียกว่าเป็นตัวชี้วัดความเป็นคิงในระดับสากลของโมอย่างชัดเจน นะฮะ เรียกว่า ควรได้รับการเชิดชู ได้รับการยกย่องว่าเป็น นักเตะที่ดีที่สุดนะ ในตำแหน่งของเขาตัวจริง เสียงจริงเลยนะครับ นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ มัน พลิกนิดเดียวจาก สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นจริงๆนะฮะ ตอนนี้ฮะปัญหาของโมซาลาห์เนี่ยสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาคิดอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่โมกำลังติดเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการยอมรับหรือการเคารพในระดับสากลอื่นๆนะในสโมสรในลีกในประเทศอังกฤษเนี่ยโอเคทุกคนยอมรับ ยกย่องกันอยู่แล้วรางวัลรางวัลมากมายแต่ในระดับสากล ระดับยุโรประดับฟีฟ่าอะไรต่างๆเขาแทบไร้ตัวตน เขาต้องก้าวข้ามตรงนี้ไปให้ได้นั่นเองนะฮะ แต่การยอมรับ บางทีมันก็มีอะไรที่มากกว่าฝีเท้านะ คุณค่าที่มันวัดได้มันวัดได้จากอะไรอ่ะ ค่าตอบแทนค่าเหนื่อยเงินเดือนค่าจ้างดิอันนี้ชัดเจน ถ้าของดีจริงคนเก่งจริงมันก็ต้องจ้างสมน้ำสมเนื้อใช่ไหม เหมือนเวลาคุณไป งานเลี้ยงรุ่น เพื่อนมักจะถามว่าเฮ้ยทำงานอะไรวะ ก็สุดท้ายมันต้องมาแวะถามว่ามึงเดือนเท่าไหร่ อ่ะสมมุตินะตอบไปสามหมื่น เฮ้ยเฮ้ยมึงทำงานมานาน ทำไมมึงได้แค่นี้วะ มึงก็เป็นอ่าเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะแยะมากมายงานการก็ดีนี่เฮ้ยทำไมเงินเดือนน้อยทำหน้าที่อะไรอ่ะทำไมมันถึงจ้างถูกขนาดนี้เป็นพนักงานธรรมดาเฮ้ยมึงไม่ใช่ผู้บริหารมึงไม่ใช่หัวหน้านี่ ถ้าระดับผู้บริหารหัวหน้าเงินเดือนมันต้องโอ้โหถีบตัวสูงกว่านี้คนในวงนอกเขาจะมองว่าเฮ้ย ค่าจ้างขนาดนี้ ตอกต่อยนี่หว่า มันจะต้องถูกคำพูดแบบนี้ แม้ว่าจะไม่ได้ให้ได้ยินมันต้องมีในวงสังคมจริงๆโดยเฉพาะเพื่อนเนี่ย แต่บางทีไอ้ฐานเงินเดือนเนี่ยมันก็ว่ากันตามพื้นที่แต่ละจังหวัดนะฮะ ถ้าเราไปอ้างแบบนั้นมันก็จะมีคำพูดออกมาอีกอ้าวแล้วมึงก็จะมาทนอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะมึงรู้ว่าฐานตรงนี้มึงได้แค่นี้แต่ความสามารถมึงบอกว่ามึงเก่งสารพัดมึงมีความสามารถมากมาย ทำไมมึงทนรับแค่นี้อ่ะหรือว่ามึงเก่งไม่จริงหรือว่ามึงมึงไม่กล้าออกไปเผชิญหน้ามึงสารพัดมึงไม่เก่งจริงนี่หว่าใจไม่สู้ขี้เกียจนะมันก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนกันเลยเหมือนกรณีของโมซาลาห์ที่ผมอยากจะพูดวันนี้เลย ตอนนี้โมอายุยี่สิบเก้านะไม่ได้เปรียบเทียบนะมีคนที่เปรียบเทียบไว้ให้นะเกี่ยวกับการตีค่าความสามารถด้วยค่าจ้าง ค่าเหนื่อยเงินเดือนน่ะเอาง่ายๆเลย เอาอย่าง คอลัมน์ของลุง เจมส์ เพชเนี่ยนะฮะ จาก The Athletic มันมีระบุไว้ลุงเจมส์ เพชบอกว่าตอนนี้โมซาลาห์มีค่าเหนื่อย สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นอันดับที่สองรองจากพี่ยักษ์ฟานไดค์นะครับ สองแสนสองหมื่น นะประมาณนี้เขายกตัวอย่างเลยคนที่มาทีหลัง อ่ะ แจ็คเกรลิสจากแมนซิตี้ตอนนี้รับ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ความสำคัญของสองคนนี้ต่างกันแน่นอนอยู่แล้วแจ็คอ่ะโอเคไม่ก็ยอมรับว่าเขาเก่งจริงตอนนี้กลายเป็นผู้เล่นชั้นนำ ยกระดับขึ้นมามากนะครับแต่ความสำคัญเขาก็ไม่ได้สำคัญต่อซิตี้เป็นหัวใจของซิตี้นะ แต่เขามีเงินเดือน ก็เรียกว่าค่าเหนื่อย สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ <laughs> มันคืออะไรอันนี้คือสิ่งที่มันชี้วัดความสามารถหรือเปล่าใครๆก็บอกว่าโมซาลาห์คุณเป็นนักเตะระดับท็อปของลีกอันดับหนึ่งของลีกหรือเคียงคู่กับเควินเดอบรอยน์นะฮะแต่ดูสิค่าเหนื่อยหรือเงินเดือนของคุณเนี่ย ห่างไกลกับเควินเดอบรอยน์คนละเรื่อง มาเทียบค่าเหนื่อยนะฮะเดี๋ยวผมไปเก็บรวบรวมมานิดหนึ่งค่าเหนื่อยติดท็อปสิบของพรีเมียร์ลีกนะครับล่าสุดอันดับหนึ่งคริสเตียโนโรนัลโด สี่แสนแปดหมื่น นะครับ อันดับสองเควินเดอบรอยน์แมนซิตี้เนี่ยนะฮะ สามแสนแปดหมื่นห้าหมื่น อันดับสามเดวิด เดเคอาร์ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าหมื่น อันดับสี่ปีแอร์เอมิริกโอบาเมยองสมัยอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ย สามแสนห้าหมื่น ซึ่งเท่ากันกับลูมาลูลูกากูจากเชลซี สามแสนห้าหมื่น นะครับ อันดับหกคายฮาแวร์ตซ์ สามแสนหนึ่งหมื่น อันดับเจ็ด สามคนเท่ากันลาฮิมสเตอร์ริงแจ็คเกรลิสและแฮร์รี่เคน สามแสน ปอนด์ และอันดับสิบพอลป็อกบา สองแสนเก้าหมื่น และนักเตะโมซาลาห์ที่ว่า เป็นระดับโลกเนี่ยไม่ติด top สิบ เอาแค่ในลีกนะ ถ้าเป็นคนที่อยู่วงนอกมุมนอกมองเข้ามาเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องความมีอิทธิพลความสำคัญใดๆต่อทีมนะก็จะมองว่า นักฟุตบอลมันคือสินค้า นะครับกีฬาฟุตบอลอาชีพและนักฟุตบอลนักฟุตบอลนะจะต้องตีมูลค่าได้จากค่าตัวค่าจ้างค่าเหนื่อย อันนี้คือชัดเจนนะฮะ สโมสรรวมทั้ง เอฟ เอส จี ก็มุ่งมั่นที่จะรักษาโมเอาไว้แหละนะทุกคนรู้ดีว่าพร้อมจะให้ค่าเหนื่อยที่มากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสร นะครับแต่ มันอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่ นะซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้ ลุงเจมส์เพียสเคยว่าไว้โมซาลาห์เนี่ยย้ายจากโรม่ามาด้วยราคา สี่สิบสามจุดเก้า ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเจ็ด เป็นคนเดียวที่มีความสม่ำเสมอที่สุดในทีมนะทำผลงานการยิงประตูเรียกว่าสม่ำเสมอและลงสนามก็ไม่เคยเจ็บหนักเจ็บยาวเลย ยิง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ประตูนี้จากบันทึกเนี่ยก่อน ก่อนที่จะปิดเบรกนะก่อนที่จะปิดเบรก ฟีฟ่าเดย์ผมอ่านตามนี้ไปก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ประตูจาก สองร้อยสามสิบแปด เกมเขาทำสถิติอยู่ตลอดแทบทุกเกม ตอนนี้เขาอยู่ในอันดับ เก้า ในรายชื่อผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของสโมสรลิเวอร์พูลตามหลังไมเคิลโอเว่นนะ ซึ่งมีคนบอกว่าเขาแจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลแต่ไปเป็นตำนานของสโต๊ก <laughs> เขาตามหลังโอเว่นอยู่ ห้า ประตู ตามหลังท่านเซอร์เคนนี่ ดัลกลิช สิบเก้า ประตู เขาทำประตูเทียบชั้นดาวยิงตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอย่างเชลเลอร์ กุนอาเกโร อองรี ฟานิสลอย และแฮร์รี่เคน ตามมาติดๆนะครับ เขาบอกว่าโมทำประตูทะลุ ยี่สิบ ลูก สี่ ฤดูกาล และ สิบเก้า ประตูในอีกหนึ่งฤดูกาล ความฟิตล่ะ โมเล่นในระดับ ห้าสิบ เกมในแต่ละฤดูกาลได้สบายๆ แล้วทำไมโมจะทำไม่ได้ เท่ากับดาวยิงคนอื่นๆในระดับโลกอย่างเลวานดอฟสกี้วัย สามสิบสาม ปี หรือเบนเซม่าวัย สามสิบสี่ ปี โมแค่จะอายุครบ สามสิบ ในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้เอง มองเลยฮะ คุณภาพแบบนี้โมซาลาห์จะทำผลงานได้ดีไปอีก สองถึงสาม ปี สบายๆ อยู่ที่ว่าการประเมินการต่อสัญญาที่ต้องจ่ายเงินมหาศาลครั้งนี้คุ้มค่าหรือไม่กับสโมสร วันนี้นะฮะอนาคตของลิเวอร์พูลเป็นเคสที่ต่างจากทีมอื่นๆนะครับลิเวอร์พูลเพิ่งสร้างทีมขึ้นมาด้วยระบบที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ นะทำมาหากินได้โดยตัวเองนะครับขายผลงานได้มีรายได้จาก matchday sponsor ระบบ commercial ที่พัฒนาขึ้นมาผิดหูผิดตา ทำให้ลิเวอร์พูล ยังคงเดินต่อไปได้เขาเชื่อว่าถ้าไม่มีคล็อปไม่มีเจ้าของทีมลิเวอร์พูลสามารถเดินต่อไปได้ด้วยระบบที่เขาวางไว้ ซึ่งตรงนี้ทุกคนพอใจแฟนบอลพอใจผมพอใจ อย่างนี้แหละจีรังยั่งยืนสุดนะฮะ แต่เพดานค่าเหนื่อยเนี่ยนะฮะที่ลิเวอร์พูลตอนนี้ตรึงอยู่ราวๆ สองแสน นิดๆอ่ะแต่ค่าเฉลี่ยก็คือ สองแสน มันถูกตรึงไว้ตรงนี้เพราะว่าตอนนี้รายได้เนี่ย กับรายจ่ายรวมทั้งหมดเลยเนี่ยมันยังใกล้เคียงกันอยู่ นะฮะ ผมเคยเอาเอาให้ดูนะในการทำคอลัมน์เนี่ย นะตัวเลขต่างๆในปีที่ผ่านมา เราได้กำไรอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าค่าเหนื่อยรวมๆแล้วเราก็เยอะรายได้ที่เข้ามาเนี่ยเราเพิ่งจะมีรายรับ ที่เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ มีจำนวนที่มากขึ้นมากขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าตอนนี้ล่าสุด เรามาถึงตรงจุดไหนแล้ว คือ เรายังตุนไว้ได้ไม่มากพอไงเอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น การตรึงเพดานค่าเหนื่อยไว้มันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลนะฮะถ้าปล่อยทะลุเพดานไปมันก็ต้องระวังอะไร แรงกระเพื่อมนะ เรียกว่าจะต้องมีการขอแบบนี้อีก และยังมีอีกหลายคนที่รอเตรียมต่อสัญญาโดยเฉพาะซาดิโอมาเน่ และซาดิโอมาเน่เพิ่งคว้าแชมป์ระดับทวีปมา แอฟริกันคัพออฟเนชั่นด้วย <laughs> มันควรค่ากับการต่อสัญญาแล้วราคาค่าเหนื่อย มันจะต้องอืมสมน้ำสมเนื้อด้วยนี่แหละสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลต้องชั่งน้ำหนักว่าจะให้ค่าเหนื่อยแบบทะลุเพดานปรี๊ดไปหรือเปล่า บังเอิญเป็นเคสของโมซาลาห์เป็นกรณีแรกด้วยที่ต้องตัดสินใจอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่โมไม่สำคัญโมสำคัญกับทีมเราก็ว่าโมสำคัญทุกคนก็มองว่าโมสำคัญ นะแม้ว่าบางเกมจะดูตื้อดูตันดูไปไม่เป็นดูท้อดูอืดดู ไม่โอเค แต่ก็ยังถือว่ามีผลงานสม่ำเสมอทุกคนไม่ปฏิเสธนะครับแต่กรณีนี้ต้องกลับมามองว่าโมซาลาห์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของลิเวอร์พูลหรือเปล่า นะแต่กรณีต่างกันนิดหนึ่งนะครับ กลับมาดูว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ใช่ทีมที่มีตัวแบกแบบชัดเจนเดี่ยวๆจะๆที่พอจะเรียกเงินเดือนสูงๆได้ และไม่ใช่ทีมที่มีนักเตะระดับโลกที่มีศักยภาพสูงกว่าเขา แบบชัดเจนอยู่ในทีม ที่พอจะเรียกค่าเหนื่อยมหาศาลได้ แต่ลิเวอร์พูลเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีฝีเท้าใกล้เคียงกันโดยเฉพาะแนวรุกแล้วก็ลิเวอร์พูลเต็มไปด้วยผู้เล่นที่พัฒนาขึ้นมาจนเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกในแต่ละตำแหน่งพร้อมๆกัน เรียกว่าถูกดันถูกปั้นถูกเจียระไนขึ้นมาเหมือนกัน และแถมว่าทั้งทีมแทบเป็นกัปตันกันหมดอ่ะเกือบทุกชาติอ่ะล่าสุดนี้ก็ซิมิกัสกำลังจะได้รับการทาบทามเป็นกัปตันทีมชาติกรีซด้วย เนี่ยมีศักดิ์ศรีกัน เกือบทุกคนเรียกว่ารวมกัปตันอยู่ในทีมลิเวอร์พูลเลยตรงนี้แหละสำคัญ เพราะว่าทุกคนสำคัญเท่ากันหมดศักดิ์ศรีแต่ละคนใกล้เคียงกันหมดมันต้องชั่งน้ำหนักไงมันเป็นสิ่งที่มันเจรจาทำไมมันถึงยืดเยื้อเพราะว่ามันต้องชั่งน้ำหนักมันต้องคิดกันเยอะ แต่สำหรับโมแล้วเนี่ยอย่างที่บอกอะคือการยอมรับการเคารพ ในระดับสากลนะฮะ สิ่งที่ตอกย้ำทำให้โมคิดหนักก็คือ เขาพูดไม่ได้เต็มปากว่าเขาคือนักเตะระดับโลกเขาเป็นดาวยิงลำดับต้นๆของโลกที่มีผลงานสม่ำเสมอที่สุดเขาพูดไม่ได้ความสำเร็จส่วนตัว เขาไปไม่ถึงบัลลงดอร์ ล่าสุดก็บอกว่าเขาอยู่ในอันดับเจ็ด และที่สำคัญที่เรียกว่าโอ้โหจี๊ดมากสำหรับโมซาลาห์ก็คือเขาไม่ติด ฟิโป อีเลฟเว่น นะคือ สิบเอ็ด ตำแหน่งที่ดีที่สุดของโลกฟุตบอลเนี่ย ในปีที่ผ่านมาด้วย <laughs> นี่แหละฮะสิ่งที่โมทำผมคาดว่าโมต้องการบอกโลกว่าเขาคือเบอร์หนึ่งในชั่วโมงนี้และถ้าคุณเก่งระดับโลกเนี่ยเป็นยอดดาวยิงเบอร์หนึ่งของโลกค่าเหนื่อยคุณต้องระดับตัวท็อปเหมือนเงินเดือนจ้างพนักงานนั่นแหละของดีก็ต้องมีคนทุ่มซื้อนะครับคุณมีความสามารถก็ต้องจ้างแพงเป็นธรรมดานะแต่ละคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ว่ากันไป และก็ย้อนกลับไปตอนแรกที่ผมพูดถึงเรื่องของ โมมีข่าวว่าท่าทีอ่อนลงนะเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ส่วนหนึ่งนะฮะถ้าเป็นจริงตามนั้นนะคือการปฏิบัติของสโมสรต่อสภาพจิตใจของโมซาลาห์ นะฮะทำให้โม ได้ใจ สโมสรและมาเน่คุยกันเรื่องของการไม่มีการฉลองแชมป์ให้กับมาเน่ซึ่งปกติแล้วนักเตะที่ได้แชมป์อะไรกลับมาเนี่ยอ่ะอาจจะเอา trophy มา ฉลองต่อหน้าแฟนบอลในสนาม แต่สโมสรและมาเน่ไม่ทำเพราะรู้ว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจของโมซาลาห์ นั่นแหละทำให้ได้ใจของโมแล้วยังมีการปฏิบัติต่างๆนะที่ดูแลอย่างดี แฟนๆเนี่ยนะครับ ทำ artwork หรือจิตรกรรมฝาผนัง ที่บ้านเนี่ยนะฮะ ที่ถนนแอนฟิลด์โรดระหว่างทางไปสนามแอนฟิลด์เนี่ย ที่เพิ่งจะเปิดตัวรูปภาพของโมซาลาห์สองรูปแบบด้วยกัน เนี่ย คือรถบัสของสโมสร จะเดินทางไปสนามแอนฟิลด์จะต้องผ่านจุดนี้ เนี่ย คนทั้งเมืองรักขนาดนี้แล้ว ผมว่ามันมีส่วน ต่อสภาพจิตใจไม่มากก็น้อยล่ะนะฮะเอาจริงๆทุกอย่างมันมาประประกอบกันนะฮะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโมมีท่าทีอ่อนลงอย่างที่บอกฮะสโมสรปฏิบัติต่อเขาในเรื่องของการเยียวยาสภาพจิตใจได้ดีไม่มีการเรียกว่า ให้เขาเรียกอะไร มีการให้เกียรติกันต้องชมมาเน่ด้วยชมสโมสรด้วยนะจุดหนึ่งสำคัญเลยไม่มีการฉลองความสำเร็จแอฟริกันคัพออฟเนชั่นต่อหน้าโมซาลาห์ ส่วนหนึ่งเลยแล้วก็ยิ่งได้เห็นแฟนๆให้เกียรติยกย่องขนาดนี้ โมอยากได้รับการยกย่องอยากได้รับการให้เกียรติจากที่อื่น ซึ่งมันไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ โมก็พยายามไขว่คว้าเพื่อให้เป็นการเรียกอะไรเป็นที่ยอมรับจากสากลทั่วไปแต่ยิ่งทำมันก็ยิ่งเหมือนรู้สึกว่า มันดู ไร้น้ำหนักไป มันดูรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมานะฮะเหมือนกับว่าตัวเองไปเจอเหตุการณ์เรียกว่าอกหักซ้ำสองมาสองเหตุการณ์ติดๆคนก็ไม่สนใจคนก็ไม่ดูดำดูดีแต่กลับมาเมืองลิเวอร์พูลทุกคนให้กำลังใจทุกคนยังรักเหมือนเดิมทุกคนยังให้เกียรตินะแล้วก็เชิดชูอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมเจออย่างนี้นะ ผมไม่ไปไหนอะ โมจะคิดอย่างไรก็ไม่ทราบได้ อ่ะนี่คือเรื่องราวที่ผมอยากสื่อสารวันนี้ นะครับ จริงๆมันมีอีกอีก part หนึ่งนะที่อยากจะพูดคุยนะครับเรื่องเกี่ยวกับโมซาลาห์กับสัญญาฉบับใหม่ถ้าไม่มีโม หรือถ้ามีโมจะแตกต่างอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราดูท่าทีของการข่าวคราวของการต่อสัญญากันอีกนิดนึงนะครับวันนี้มาขยายความนะฮะจากเรื่องของโมซาลาห์จากสัญญาฉบับใหม่ผมตัดตอนบางส่วนออกไปนะครับเพราะว่ามาขยายเรื่องของเจเกนคอปพูดถึง สิ่งที่เขารู้สึกต่อสัญญาของโมซาลาห์เขาบอกว่าตอนนี้เขา happy มันน่าจะมีนัยยะที่สำคัญนะครับอ่ะก็ฝากด้วย ฝากติดตามทาง TikTok ด้วยนะฮะถ้าใครอยากจะอัปเดตข่าวบ่อยๆนะครับผมจะทำคลิปทาง TikTok บ่อยหน่อย แต่มันเป็นข่าวสั้นนะฮะซึ่งไม่ไม่สามารถลงทาง อ่า YouTube ได้เพราะมันสั้นมาก นาทีสองนาทีอะไรอย่างเงี้ยลงทาง YouTube มันก็ มันสั้นไปที่ระบบจะเรียกว่าประเมินผลได้นะฮะมันจะยุ่งยากต่อการการทำนิดนึงแต่ทาง TikTok เนี่ย ผมเตรียม การทำงานที่เรียบง่ายไว้นะครับแล้วก็จะอัปเดตบ่อยขึ้นก็ฝากไปกด follow ได้ที่ TikTok ของ COREBALLX นะครับฝากด้วยอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับเรื่องราวอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ